เรื่อง คนกลายเป็นยักษ์ ครั้งหนึ่งมีนางยักษินีที่จองเวร ไว้กับ อัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง ในเมืองอุตรปัญจาระ ได้ปลอมตัวมาแย่งเอาพระราชโอรสที่ประสูติใหม่ๆของพระนางไปฉี่กินต่อหน้าถึงสองครั้ง ครั้งที่สามพอนางยักษินีแย่งพระราชโอรสได้พวกราชบุรุษก็ออกไล่ติดตามทันที นางยักษินียังไม่ทันได้กินพระราชกุมารได้อุ้มหนีเข้าไปในท่อน้ำ พระราชกุมารก็ได้ดูดนมของนางยักษินีไป พอนางยักษินีก็รักเหมือนดังลูกของตนแล้วก็พาไปเลี้ยงไว้ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นก็หารากยาให้ ถือเพื่อไม่ให้ใครเห็นตัว พระราชกุมารนั้นก็ได้รากยาแล้วก็เที่ยวไปหากินคนกับนางยักษินีเสมอมา เวลาพระอัครมเหสีนั้นประสูติเป็นครั้งที่สี่ นางยักษินีนั้นติดเวรไปตักน้ำให้ท้าวเวสสุวรรณอยู่หลายเดือน จึงไม่ได้มาจับพระราชกุมารนั้นกิน พระราชกุมารนั้นมีพระนามว่าชัยทิศ ต่อมาก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าพระเจ้าชัยทิศ มีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าอลีนะศัตรู อยู่มาวันหนึ่งพระราชกุมารที่นางยักษินีเอาไปเลี้ยงไว้นั้น ทำรากยานั้นหายจึงไม่อาจหายตัวได้ เที่ยวหากินซากศพอยู่ในป่าช้า เมื่อคนทั้งหลายได้เห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นยักษ์ จึงไปทูลพระเจ้าชัยทิศให้ทรงทราบ พระเจ้าชัยทิศก็ส่งพลทหารออกไปล้อมจับ ยักษ์กุมารนั้นก็วิ่งฝ่าพลทหารออกมา พวกทหารพากันกลัวตายก็หลีกทางให้ ยักษ์กุมารก็ได้รอดพ้นไป ได้ไปอาศัยอยู่ที่ต้นไทรต้นหนึ่งในดงใหญ่แห่งหนึ่ง อยู่มาคราวหนึ่งพระเจ้าชัยทิศ จะเสด็จออกไปล่าเนื้อในป่า พอดีพบกับพราหมณ์คนหนึ่งมาจากเมืองตักกศิลา จะมาแสดงธรรมถวายจึงตรัสว่า ให้เรากลับจากล่าเนื้อเสียก่อน ให้พักอยู่ที่นี้ก่อน ตรัสแล้วก็เสด็จไปล่าเนื้อ เมื่อไปถึงป่าก็ให้พลโยธาล้อมป่าไว้ตรัสสั่งว่าถ้าเนื้อหนีออก ทางผู้ใดจะลงโทษผู้นั้น แต่เผอิญเนื้อหนีออกมาทางพระเจ้าชัยทิศพระองค์จึงรีบติดตามไป พอได้เนื้อตัวนั้นแล้วก็ตัดเป็นสองท่อน หาบมาได้มาพักอยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่นั้น ยักษ์กุมารก็ลงมาจากต้นไทรขู่ว่าจะกินพระเจ้าชัยทิศพระเจ้าชัยทิศก็ขอชีวิตไว้ อ้างเหตุว่าได้ให้คำปฏิญาณแก่พราหมณ์คนนั้นไว้จะขอกลับไป ตามคำปฏิญาณเสียก่อนแล้วจึงจะมาให้กิน ยักษ์กุมารนั้นก็เอาคำมั่นสัญญาแล้วก็ปล่อยไปเมื่อพระเจ้าชัยทิศกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วได้ฟังธรรมของพราหมณ์แล้ว ก็ทรงเล่าเหตุการณ์นั้นทั้งปวงให้ฟัง และตรัสว่าจะกลับไปให้ยักษ์กิน เมื่ออรินศัตรูกุมารได้สดับก็ทูลรับอาสาไปแทนพระราชบิดา เมื่อไปถึงยักษ์ก็ได้โต้ตอบกันหลายอย่างจนยักษ์ใจอ่อนลง พระราชกุมารเห็นว่าคงจะไม่ใช่ยักษ์แท้เพราะรูปร่างเหมือนมนุษย์ทั้งตาก็ไม่แดง และ กระพริบตามีเงาเหมือนมนุษย์ ส่วนยักษ์ตาต้องตาแดงไม่กระพริบตาไม่มีเงาตัวจึงทรงนึกขึ้นได้ว่าพระเจ้าลุงของเราถูกนาง ยักษินีลักเอาไปตั้งแต่เมื่อยังเด็กอ่อนถึงสามพระองค์ องค์หนึ่งอาจจะเป็นยักษ์นี้ก็ได้จึงกล่าวขึ้นว่า ท่านเป็นมนุษย์ไม่ใช่ยักษ์แต่คงเพราะมาอยู่กับยักษ์นานจึงเป็นเหมือนยักษ์ ยักษ์กุมารจึงว่าเราก็สงสัยอยู่ถ้าจะให้ดีเราพากันไปถามฤาษีตาทิพย์ดู แล้วทั้งสองก็พากันไปถามฤาษีตาทิพย์ฤาษีตาทิพย์ก็เล่าให้ตามให้ฟังตามความเป็นจริง แล้วยักษ์กุมารนั้นก็สลดใจจึงได้ขอบวชเป็นฤาษี พระราชกุมารก็กลับไปกราบทูลพระราชบิดาให้ทรงทราบ พระราชบิดาก็ทรงยกพลโยธาออกไปนิมนต์ฤาษีนั้นให้สึกแต่ฤาษีไม่สึกท้าวเธอก็โปรดให้ขุดคลองติดติดกันไปจนถึง ภูเขา ลูกหนึ่งไขน้ำจากภูเขาให้ไหลมาตามคลอง ให้คนไปตั้งบ้านเรือนทำนาอยู่แถบคลองนั้น ให้มีหน้าที่ถวายปัจจัยสี่แก่ฤาษีนั้นตลอดมา บ้านตำบลนั้นจึงได้ชื่อว่า จุลกรรมมาศ ธรรมนิคมนิคม มาชาติสุดท้ายนั้นฤาษีนั้นได้เกิดมาเป็นพระสารีบุตร ยักษ์กุมารนั้นได้มาเกิดเป็นพระองคุลิมาน อารินะศัตรูราชกุมารได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า ในเรื่องนี้ชี้เห็นว่า สัตว์และคนตกไปอยู่ในที่ใด ก็อาจจะเป็นเหมือนกับผู้ที่อยู่ ในที่นั้นก็ได้ ต่อไปเรื่องพญาพญาช้างฉัตรทัน ครั้งหนึ่งมีช้างเผือกตัวหนึ่งมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ มีบริวารถึง แปดหมื่น ตัวล้วนแต่มีฤทธิ์เดชทั้งนั้น พญาช้างเผือกนั้นมีสีกายขาวเหมือนดังสำลี มีปากแดงเล็บเท้าแดงสูงสี่สิบแปดศอกยาวหนึ่งร้อยยี่สิบศอก งาวัดโดยรอบข้างละห้าสิบกรัม แต่ละข้างยาวสามสิบศอกมีรัศมีหกประการ มีมเหสีอยู่สองตัวชื่อว่านางจุลสุภัทรากับ มหา สุภัทรา ได้ลา พาบริวารอยู่ในถ้ำทองคำแห่งหนึ่งที่ป่าหิมพานต์ และพาบริวารปนนิบัติพระปัจเจกโพ ด้วยลูกไม้หัวมันอยู่ตลอดกาลนาน อยู่มาวันหนึ่งพระยาฉัตรทัน พาบริวารไปชมดอกรัง ครั้นไปถึงต้นรังจึงเข้าชนต้นรัง ให้ดอกร่วงลงมา ขณะนั้น นางจุลสุภัทรายืนอยู่เหนือลม ใบไม้แห้งและรังมดแดงก็กระเด็น จากต้นรังลงมาถูกนาง จุลสุภัทรา ส่วนนางมหาสุภัทรายืนอยู่ใต้ลม ก็ถูกเกสรดอกไม้ร่วง หล่นลงไป นาง จุลสุภัทราก็นึกน้อยใจว่าพญาฉัตรทันนี่ลำเอียงจึงผูกอาฆาตไว้ ต่อมาอีกวันหนึ่งเวลาลงไปอาบน้ำในสระฉัตรทัน เวลาขึ้นมาจากสระ ก็มีบริวารเก็บเอาดอกบัวใหญ่ขึ้นมาประดับพญาฉัตรทัน และประดับนางพญาช้างทั้งสอง มีช้างตัวหนึ่งได้ดอกบัวใหญ่อีกดอกหนึ่ง มาส่งให้พญาฉัตรทันพญาฉัตรทันก็ส่งให้นางมหาสุภัทรา ก็ทำให้นางจุลสุภัทราน้อยใจและผูกอาฆาตไว้อีกเป็นครั้งที่สอง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อพญาฉัตรทัน จัดทำผล มะซางและเผือกมันปรุงด้วยน้ำผึ้งถวายแก่พระปัจเจกโพห้าร้อยองค์ ฝ่ายนางจุลสุภัทราก็นำผลไม้ไปถวายพระปัจเจกโพ แล้วตั้งความปรารถนาว่า เมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้แล้วขอให้ได้ไปเกิดเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินให้ได้แก้แค้น พญาฉัตรทันนี้ให้ได้ พอเวลาตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามัทธราช มีชื่อว่า พระนางสุภัทรา เมื่อทรง พระเจริญวัยขึ้นก็ได้ไปเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี พระนาง สุภัทรานั้นระลึกชาติหนหลังได้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้เป็นพระอัครมเหสีแล้วจึงทรงดำริจะให้มีผู้ไปฆ่าพญาฉัตรทันเพื่อให้หายแค้น จึงทรงทำเป็นเหมือนทรงแพ้พระคันทูลพระเจ้าพาราณสีว่าอยากได้งาพญาช้างเผือกในป่าหิมพานต์ ถ้าไม่ได้ก็เห็นจะตายแน่พระเจ้าพาราณสีจึงโปรดให้ประชุมพวกนายพราน ตรัสถามถึงเรื่องพญาช้างเผือกว่าอยู่ที่ใด เมื่อพวกนายพรานไม่ทราบพระนางสุภัทราก็จึงตรัสถามขึ้นว่า เราฝันเห็นพญาช้างเผือกตัวหนึ่ง มีรัศมีหกประการ แผ่ออกจากงาอยู่ที่ป่าหิมพานต์แล้วก็ทรงบอกทางที่ไปจนละเอียด มีนายพรานคนหนึ่งชื่อว่าโสนุดรเคยเป็นคู่อาฆาตกันมากับพญาฉัตรทันเป็นผู้รับอาสา ไปยิงพญาฉัตรทันเอางามาถวายจนได้ เมื่อพระนางเห็น กาพญาฉัททันก็นึกเสียพระทัยจนหัวใจแตกตายทันที มาชามาชาติสุดท้าย พระนางสุภัทรานั้นก็ได้มาเกิดเป็นภิกษุณีองค์หนึ่ง นายพรานนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พญาฉัททันก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าการมีเมียน้อยเมียหลวงเป็นการไม่ดีเลย ต่อไปเรื่องเด็กเจ็ดขวบแก้ปัญหาธรรมที่ลึกซึ้งได้ ครั้งหนึ่งมีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งในเมืองอินทปัตได้ตรัสถามปัญหาธรรมต่อปุโรหิตว่า ทำอย่างไรจึงจักไม่ถูกนินทา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทำอย่างไรจึงจักได้ยศในโลกมนุษย์และสวรรค์ ปุโรหิตทูลตอบว่า ปัญหานี้เหลือปัญญาของข้าพระองค์ จะแก้ได้ก็เฉพาะวิทูลปุโรหิตในเมืองพาราณสีเท่านั้น พระเจ้ากรุงอินทปัตจึงส่งให้ ไปเมืองพาราณสีปุโรหิตก็ไปตามรับสั่ง แต่เมื่อไปถึงเมืองพาราณสีปุโรหิต ของพระเจ้าพาราณสีก็ขอให้ ไปถามลูกชายคนที่หนึ่ง ลูกชายคนหนึ่งก็ตอบว่า เวลานี้ใจไม่สบายเพราะทิ้งภรรยาเก่าและกำลังไปติดหญิงอื่นใหม่อยู่ขอให้ไปถามน้องชายของข้าพเจ้าผู้ชื่อว่า สัญชัยเถิด เมื่อไปถามสัญชัยก็ได้รับคำตอบว่า ข้าพเจ้ากำลังติดพันกับอยู่ผู้หญิงอยู่ฟากน้ำข้างโน้น ต้องไปหาทุกเช้าทุกเย็นเป็นอันว่าความตาย กลืนกินข้าพเจ้าอยู่ทุกเช้าทุกเย็นใจข้าพเจ้าเศร้าหมองอยู่เป็นนิจไม่อาจแก้ปัญหาได้ ขอให้ไปถามน้องคนเล็กของข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าสัมมะ สัมภวะกุมาร ที่มีอายุได้เจ็ดขวบเถิดสติปัญญาเขาดีมากดีกว่าข้าพเจ้าหลายเท่า ปุโรหิตก็ได้ไปถาม สัมภวะกุมารว่าทำอย่างไร พระราชาจึงจะไม่ถูกติเตียนทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทำอย่างไรพระราชาจึง จักได้ยศในโลกมนุษย์และโลกเทวดาอีก ทำอย่างไรพระราชาจึงจักได้ไปนิพพาน สัมภวะกุมารแก้ว่าข้าแต่ ท่านปุโรหิต ผู้ที่พระราชาตรัสถามแล้ว ควรทูลกิจ ที่ควรทำในพรุ่งนี้เสียแต่ในวันนี้ อย่าให้ได้ทรงทำในเมื่อมีความจำเป็นขึ้น เมื่อพระราชาตรัสถามว่าท่านควรจักแสดงธรรมภายในถวาย ไม่ควรให้ เมื่อพระราชาตรัสถามท่านท่านควรจักแสดงธรรมภายในถวายไม่ควรให้พระราชาเดินตามทางผิดไม่ควรให้พระราชาล่วงเสียซึ่งธรรมไม่ควรให้พระราชาประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรมไม่ควรให้พระราชา ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เมื่อพระราชาองค์ใดทำอย่างนี้ พระราชาองค์นั้นก็จักได้ดังที่ท่านถามมาแล้วนั้น ครั้นแล้วปุโรหิตก็กลับไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินของตนให้ทรงทราบตามที่กล่าวมา มาชาติสุดท้ายพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ปุโรหิตก็ได้มาเกิดเป็นพระอนุรุต สัมภวะกุมารก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าพระโพธิสัตว์ถึงมีถึงแม้มีอายุเพียงเจ็ดขวบ ก็มีปัญญายิ่งกว่าผู้ใหญ่ ต่อไปเรื่องผู้ได้รับผล อกตัญญูในปัจจุบัน ครั้งหนึ่งมีวานรตัว วานรใหญ่ตัวหนึ่งไปพบพรานคนหนึ่งตกอยู่ในเหว จึงหาเครื่องไม้ หย่อนลงไปดึงพรานขึ้นมาจากเหวจนหมดแรงแล้วก็นอนหลับไป พราหมณ์นั้นเมื่อขึ้นมาได้ก็ไปเอา หินมาทุ่มศีรษะวานรซึ่งกำลัง หลับด้วยนิสัยอันธพาล พอวานรตื่นขึ้นจึงกระโดดขึ้นไปนั่งอยู่บนกิ่งไม้และกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์แกจงเดินไปเถิดเราจะบอกหนทางให้แก ให้ให้ไปตามปลายไม้นี้ ที่กล่าวดังนี้ด้วยอาศัยบารมีความกรุณาแก่พราหมณ์นั้นนักหนา เห็นว่าพราหมณ์หลงทางจึงได้พาพราหมณ์ออกจากป่าไปส่งจนถึงทาง แล้วกลับไปอยู่ ที่เชิงเขาตามเดิมฝ่ายพราหมณ์คนนั้นได้ไปถึงบ้านบ้านเรือนแล้วก็เกิดเป็นโรคเรื้อนขึ้น รับทุกขเวทนาถึงเจ็ดปี ด้วยมีโทษที่ประทุษร้ายวานรนั้น พราหมณ์คนนั้นเลยกลายเป็น เปรตทั้งเป็นเขาได้ไปเที่ยวถึงมิคา ชินะอุทยานในกรุงพาราณสี หาใบไม้มาสาดกับพื้นดินแล้วครวญครางอยู่พระเจ้าพาราณสีเสด็จออกไปพบจึงตรัสถามว่า เป็นอย่างไรจึงมาเป็นอย่างนี้พราหมณ์ก็เล่าเรื่องถวายแล้วก็ถูกแผ่นดินแยกเป็นช่อง สูบเอาพราหมณ์นั้นลงไปนรก มาชาติสุดท้ายพราหมณ์นั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต วานรก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็น โทษแห่งการประทุษร้ายต่อผู้มีพระคุณไว้อย่างน่ากลัว ต่อไปอีกเรื่องเรื่องผู้ได้รับโทษแห่งการเสียสัตย์ปฏิญาณ ครั้งหนึ่งมีคนสำเภาแตกคนหนึ่งลอยน้ำไปขึ้นที่ท่าเรือแห่งหนึ่งแล้วเดินไปเที่ยวขอทาน คนทั้งหลายเห็นเดินเปลือยกายไปก็เข้าใจว่าเป็นผู้สิ้นกิเลส จึงพากันกราบไหว้บูชา บุรุษนั้นบุรุษนั้นก็เลยถือการเปลือยกายเป็นกิจวัตร เมื่อบริโภคอาหารแล้วก็กลับไปอาศัยอยู่ที่ต้นกระทุ่มริมท่าเรือนั้น คนทั้งหลายก็พา กันไปกราบไหว้บูชา ต่อมามีพญาครุฑ พญานาค ก็ไปกราบบูชาด้วย อยู่มาวันหนึ่งพญาครุฑจึงถามว่า พวกนาคทำให้ญาติของข้าพเจ้า จมน้ำทะเลตายเป็นอันมากแล้วพวกนาคมีเล่ห์กลอย่างไรขอให้ท่าน ช่วยถามพญานาคดูทีว่าแล้วก็ลากลับไป เวลาพญานาคมาหาชีเปลือยนั้นก็ถามว่า แต่พญานาคก็ไม่บอกเมื่อหลายวันเข้าก็ให้ชีเปลือยถือคำมั่นสัญญาว่าจะไม่บอกใคร ชีเปลือยก็รับว่าจะถือสัตย์ปฏิญาณ จึงบอกว่าข้าพเจ้าได้ให้พวกนาคกลืนก้อนหินเข้าไว้ในท้อง เพื่อทำให้ตัวหนักเวลาเห็นพวกครุฑ บินลงมาก็ทำ อ้าปากจะกัดพวกครุฑก็จะจิกศีรษะและดึงขึ้นแต่ดึง ขึ้นไม่ได้น้ำทะเลก็ท่วมตาย ถ้าพวกครุฑจับทางหาง ทางข้างหางให้ให้พวกนาคสำรองหินออกไปทางปากพวกครุฑก็จะไม่ถูกน้ำท่วมตาย บอกแล้วก็กลับไปเช้าขึ้นพญาครุฑก็มาหาชีเปลือยก็เล่าให้ฟังแล้วพญาครุฑก็รีบบินไปที่ทะเล ก็พือปีกพัดน้ำในทะเลให้แหวกเป็นช่องลงไปจับพญานาคที่ข้างหางและบินขึ้นอากาศพญานาคได้ร้องขึ้นว่าภัยอันนี้ได้เกิดจากเราผู้ไขความลับของตนแก่ผู้อื่น แล้วร้องไห้รำพันไป ลงท้ายพญาครุฑก็ปล่อย พญานาคก็กลับไปสาปแช่งชีเปลือยนั้นให้หัวแตกตาย มาชาติสุดท้าย ชีเปลือยก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พญานาคก็ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตรพญาครุฑก็ได้เกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า ทุกคน ไม่ควรเปิด ความลับของตนให้ผู้อื่นรู้เว้นแต่เรื่อง ที่จะเปิดนั้นไม่เป็นอันตรายแก่ตนเท่านั้น